สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ะ นี่เป็นคลิปแรกนะคะ ที่หลังจากที่เรากลับมาจากเมืองไทยเนาะแล้วก็ถึงสวีเดนได้2 คืนละ อันนี้เป็นคลิปแรกนะที่ไอทำ
สวัสดีครับ
อุ้ย <laughs> ที่ไอทำคลิป <laughs> ส่งจากครัวโดยตรงนะคะ ครัวสวีเดนนะคะ ตอนนี้อัปเดตก็คือมันยังมีอาการ jet lag อะค่ะ ก็คือตื่นมาสักประมาณตี 2ประมาณเนี้ย2 คืนติดกันแล้วตื่นตี 2แล้วก็ ไอก็ใช้วิธีการคือเปิดดู YouTube อะค่ะ แล้วก็ดู YouTube แล้วก็หลับไปเลย คือดูคลิปใครก็ไม่รู้เปิดแล้วเผลอหลับไป ส่วนอันเดอร์สก็ใช้วิธีการอ่านหนังสือ หรือว่าเขาอาจจะฝึกชี่กงหรือนั่งสมาธิไอไม่รู้ เพราะว่าแต่ละคนมีวิธีการกล่อมตัวเองนอนไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้ก็อันนี้ก็เป็นอาหารเช้ามื้อแรกนะคะ ที่เราหมายถึงว่าถ่ายทำคลิป <laughs> เป็นมื้อแรก นะคะอันเดอร์สกินไข่เจียวเนาะนางทำเองไงก็กินโจ๊กค่ะเพราะไอ้กินโจ๊กสำเร็จรูปโจ๊กไก่นะคะ ที่ซื้อมาจากบ้านเรานั่นแหละค่ะ
God morgon.
God morgon. Hur mår du idag?
Konstig i huvudet.
<laughs> นางบอกว่ารู้สึกแปลกๆในหัวไอก็เหมือนกัน มันจะเป็นอาการแบบ มึนๆงงๆ เป็นอื่นๆบอกไม่ถูกอื่นๆนะคะ เหมือนคนแฮงก์คนเมาค้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า มันไอว่ามันเป็นอาการของ jet lag อะค่ะ เป็นอาการของ jet lag ก็คือเหมือนร่างกายมันกำลังปรับให้เข้ากับ เวลาของสวีเดนนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันห่างกัน6 ชั่วโมงไง นะคะ เนี่ยกินอะไรร้อนๆอย่างเงี้ยมีแรงมีแรง
อร่อย Omelett.
ทำเองก็อร่อยอะเนาะ
Omelett med grädde och ost.
ไข่เจียวใส่วิปครีม ใส่ชีสค่ะ นางบอกว่านางกลับมาน้องต้องเพิ่มน้ำหนัก <laughs> พี่ๆน้องๆเห็นอากาศข้างนอกไหมคะ จะเห็นเลยว่ามันเป็นแบบ เป็นขาวๆใช่ไหม คือมันไม่ใช่หิมะนะ แต่มันเป็นอากาศแบบขมุกขมัว เป็นวันที่เรามาถึงก็คือไอเดินทางเช้าวันพฤหัสเนาะ เช้าวันพฤหัสก็คือถึงในวันเดียวกัน คือถึงวันพฤหัสตอนดึกๆประมาณก่อน 5 ทุ่มนะคะ ฝนก็ตกเลย เขาบอกว่า-7 องศานะคะ วันพฤหัสนั้นนะ-7แต่ตอนที่พวกไอมาถึงก็คือเป็นอุณหภูมิบวกแล้ว เพราะว่าฝนตกลงมาแล้ว เป็นบวก 1อะค่ะ แต่ก็คือเย็นมากๆ เพราะว่าไอ้พวกน้ำแข็งแล้วก็หิมะอะมันละลายไปกับน้ำฝนนะคะ เป็นเปียกชุ่มปอดไปเลยแหละ นะคะ แล้วเมื่อวานพากันตื่นนอนแล้วก็ออกไปซื้อกับข้าวนิดๆหน่อยๆนะคะ ซื้อผลไม้มาไว้แล้วก็ไอก็ซื้อดอกไม้มาประดับบ้านเนาะ นั่นแหละ เมื่อวานมีแดดนิดนึง มีแดดช่วงบ่ายๆวันนี้ก็ตื่นมายังไม่เจอแดดเลยอันเดอร์บอกว่าแดดจะออกกี่โมงนะ Du sa att det kommer sol vid 8 eller 9 så, men det fanns inget.
Ja, det är mulet, men mer ljust i varje fall.
อ๋อ มันยังไม่เห็นแสงอาทิตย์เลยอะค่ะ แต่ว่ามันก็สว่างออกไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วเป็นอากาศขมุกอากาศเป็นแบบนี้ค่ะ พี่น้องเห็นไหม นั่นแหละ <laughs> ลาแล้วซึ่งความร้อนในเมืองไทยนะคะ อือฮึ โจ๊กอร่อยมากเลย พี่ออมนะคะแชทมาถามอยู่ว่า ได้ของกินอะไรมาบ้าง <laughs> ไอยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวเลยของกินจริงไอไม่ได้ซื้อของกินมานะคะ ส่วนใหญ่ ไปรอบนี้ของที่ได้มาจะเป็นของใช้นะคะ จะเป็นของแห้งนะคะ ที่ได้มาเนี่ยกองไว้ที่พื้น แล้วก็เป็นของฝากจากพี่ๆนะคะ ที่เอามาให้ อือฮึ โอ้สดสดสดโจ๊กอร่อย
Så smaklig måltid.
Ska du börja städa nu? Men jag gör klipp nu.
Ja, vi kan vänta lite.
ไอบอกว่าอย่าเพิ่งไปทำความสะอาดนะเพราะไอทำคลิปอยู่
Vi kan damma lite.
อือฮึ เดี๋ยว หลังจากกินโจ๊กเสร็จไอจะรีวิวของให้ดูว่าไอถืออะไรมาจากเมืองไทยเนาะ งั้นเดี๋ยวขอจบคลิปกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปนะคะ ก็คือคลิปรีวิวของที่เอามาจากเมืองไทยว่าได้อะไรมาบ้าง คลิปที่สองเรามาเปลี่ยนเป็นภาษาย่อ น้องสะใภ้กับอันพี่สะใภ้แห้งแซวอยู่ว่าเว้าภาษาสวีเดน ภาษาสวีดิชสำเนียงย่อเพิ่นว่า <laughs> แต่อยากหัว พี่น้องจ๋า สิบอกว่าอันของที่ซื้อมานี่ส่วนใหญ่แล้วพวกไอรอบนี้พวกไอสิได้ของกินเอ้ยบ่แม่นของกินของไส้จ้ะ ของไส้ที่เป็นของแห้ง สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยที่เราตั้งใจไปซื้อรอบนี้ก็คือยาสีฟันค่ะ ยาสีฟันเดนทิสเต้ค่ะ เดนทิสเต้อัน ซื้อมา6หลอดจ้ะ แล้วก็ น้ำยาบ้วนปาก ปกติแล้วน้ำยาบ้วนปากมันซื้อของยี่ห้ออื่นก็ได้ค่ะ แต่พอดีว่าไปเห็นแล้วก็ซื้อมาของเดนทิสเต้คือกัน แค่2อย่างนี้ก็ กินไปเกือบ2โลแล้วจ้ะ น้ำหนักนะคะ แล้วก็ รสดี รสดีอยู่สวีเดนก็มีขายด้วยค่ะ แต่ว่าไปเห็นนะคะ มื้อนั้นพาแม่ไปโลตัสไปเห็นก็เลยซื้อมา แล้วก็โจ๊กค่ะ โจ๊กนะคะ ซื้อมานิดๆหน่อยๆค่ะ ซื้อมาพอให้แบบว่าติดกระเป๋า เพราะว่าไอ้ฮู้อยู่แล้วว่าของใช้พวกเสื้อผ้านะไอ้ซื้อมาหลาย ไอ้ก็เลยบ่สามารถ ไอ้ก็เลยเวลาซื้อของอ่ะ ไอ้ก็จะต้องซื้อมาทีละนิดทีละนิด แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อันผู้ไอ้น่ะคือเดินทางท่องเที่ยวหลาย ก็เลยของกินที่เป็นของสดเนี่ยบ่สามารถที่สิถือมาจากโคราชได้ ก็เลยกะว่าสิซื้ออยู่กรุงเทพมื้อคืนสุดท้ายอ่ะก็บ่ได้ซื้อ ตัวนี้ก็คือเป็นนั่นหมี่โคราชค่ะ หมี่โคราช3รส ตัวนี้ซื้อมาจากจิมทอมสันเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ซื้อมาแพ็คเดียว แพ็คเดียวนี่ก็กินพื้นที่หลาย แล้วก็ตัวนี้ก็คือ ซื้อมาเพราะว่าชอบเป็นการส่วนตัวเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันคือกุนเชียงเด้อค่ะ แต่ไอ้นี่อยู่โคราชเนาะค่ะ อยู่โคราช 14 ปี ไอ้เฮ็ดงานอยู่โคราช 14 ปี กุนเชียงที่ว่าดังๆของโคราชก็สิมีหลายยี่ห้อค่ะ หลายยี่ห้อ นะคะ ตามที่เพื่อนๆอาจสิรู้จักดีนะคะ แต่ว่าไอ้เนี่ยสิมักกินของยี่ห้อนี้ค่ะ อันนี้คือเป็นกุนเชียงเจ๊เล็กเนาะค่ะเนาะ เจ๊เล็กปากช่อง ตัวนี้คือเป็นยี่ห้อที่ ไอกินมานานแล้วนะคะ แล้วก็กินเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นที่ว่าดังๆ ตัวนี้คือถูกปากครอบครัวไอที่สุดเลย ไอซื้อมา2แพ็คค่ะ 2แพ็ค ตอนนี้ราคาก็ขึ้นไปเรื่อยๆ 2แพ็คนี่2กิโลนะคะ แพ็คละโลเด้ ราคาขึ้นไปเรื่อยๆ สมัยตะกี้อยู่โลนึง180มั้ง ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น190 200 200 เดี๋ยวอันนี้220ค่ะต่อกิโล ก็เพิ่มขึ้นจักหน่อยนึง ก็บ่ได้ว่ากันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าค่าครองชีพมันก็สูงขึ้น เราก็เข้าใจ ตัวนี้เป็น ตอนไอไปเที่ยวกระบี่อะจ้ะ ไอก็ซื้อกระเป๋าน้อยๆตัวนี้มานะคะ กะว่าสิเอาไปฝากหมู่อยู่ที่เฮ็ดงานค่ะ แบบว่าคือ ให้เขาถือใส่ตลับเข่าน้อยๆก็ได้ค่ะ ไอสิเปิดเบิ่งซะบ่ว่าสิไปฝากเขาก็เลยบ่อยากแกะค่ะ บ่อยากแกะจ้ะ สิเอาไปฝากผู้ใดแน่ก็บ่ฮู้เหลืออยู่ ไอมีอยู่หกค่ะหกชิ้น หมู่อยู่ในแผนกอะที่เฮ็ดงานอยู่แผนกเดียวกันกัน หลายคนอยู่จ้ะ30-40พุ่นละแต่ว่าเฮาบ่ได้สนิทซุคนเนาะ แต่ว่าไอซิมีก๊อกสอง ไอซิบอกว่าตอนที่ไอไปเชียงใหม่อะ ไอซิบอกว่าไปเชียงใหม่เนาะไอได้ไปเจอพี่อีทพี่อีทที่ขับรถพาไอไป อันไหว้ อันหลวงพ่อทันใจแล้วก็พาไออันขับรถทั่ว เมืองเชียงใหม่เลยพี่อีทใจดีใจดีค่ะ แล้วก็มีพี่น้อยได้เจอพี่น้อยอยู่บ้านบ่อสร้างนะคะพี่น้อยนี่เพิ่นมีร้านขาย gift shop เด้อค่ะเด้อเป็นของแบบว่าของฝากจาก เชียงใหม่ของจากบ่อสร้างนี่แหละค่ะ พี่น้อยนั่นเอาของมาให้เต็มถุงนี่เลยค่ะพี่น้องเบิ่ง บัดนี้ไอ้ก็ได้แบ่งกระเป๋า ให้แม่นำกระเป๋าแบบนี้นะคะมันเป็นกระเป๋าสะพาย อันเผื่อเพื่อนสิเอามือถือเพื่อนใส่นี่นะไอ้ว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างขนาดค่ะที่พี่น้อยเพิ่น ให้มา เนี่ยเป็นของที่สามารถที่สิเอาไปฝากคนได้ไอ้ก็เลยว่าโอ้ขอบคุณพี่น้อยหลายๆ ไอ้ต้องขอบคุณเพราะว่า ไอ้นะคิดตลอดเลยว่าไอ้สิเอาของอย่างน้อมาฝาก แม่ย่าพ่อปู่หรือว่ามาฝากคนอื่นมันเป็นของเล็กๆน้อยๆคือครอบครัวของไอ้ทางสวีเดนนะเพิ่นบ่มักให้ซื้อของมาฝากที่เป็นของใหญ่ของโตหรืออย่างสิไอ้ก็เลยว่าเออของพวกนี้มันน่ารักดีนะคะก็เลยว่าอาจสิได้แบ่งให้เพิ่นจักหน่อยจักชิ้นสองชิ้นอย่างซี่นะคะแล้วก็ที่เหลือก็สิไปฝากหมู่เนาะไอ้ขออนุญาตพี่น้อยด้วยค่ะเด้อว่าไอ้ขออนุญาตเอาของฝากที่พี่น้อยให้ไอ้น่ะ เอาไปให้หมู่นำเพราะว่าถึงไอ้เก็บไว้ไอ้ก็บ่ได้ใช้ค่ะมันหลายโพดนะคะไอ้แต่ไอ้สิเลือกเก็บไว้อยู่ค่ะตัวใดที่ไอ้มัก นะนะคะเด้อขอบคุณพี่น้อยหลายๆค่ะผู้ใดนะคะผ่านไปบ่อสร้างนะคะไปอุดหนุนพี่น้อยได้เด้อค่ะเด้อพิกัดเพิ่นนี่เพิ่นนั่นเพิ่นขายอยู่ซอยใดไอ้จำบ่ได้อีหลีแต่ว่าบ้านเพิ่นน่ะอยู่อันซอย10เพิ่นว่าจังซี่แต่ว่า อันพิกัดของร้านพี่น้อยน่ะอยู่หม่องใดนะไอ้บ่แน่ใจ เดี๋ยวไอ้สิถามเพิ่นแล้วก็สิเขียนลงบอกให้กันละกันเนี่ยค่ะเป็นกระเป๋าใส่เหรียญนะคะ น่ารักน่ารักค่ะเพิ่นให้มาหลายอีหลีเด้ ให้มาหลายก็แบ่งให้แม่ไปนำให้น้องบีไปนำบ่ใส่เหรียญเอาไว้ใส่เหรียญบนรถไอ้วาจั่งซี่ตัวนี้ไอ้มักจะ ไอ้คิดว่าไอ้สิเอาตัวนี้แหละค่ะพี่น้อยค่ะ ตัวนี้ไอ้มักค่ะมันเป็นรูป เนี่ยค่ะ มันเป็นนกแก้วหรือนกฮูกบอกไอแน่อันนี้นะ <laughs> เดี๋ยว อัน <laughs> ไอว่าไอซีรีวิวเร็วๆมันละซ่าอะไรนี่พี่น้องไป6 นาทีแหละเดี๋ยวคลิปเฮามันสิยาว หรือว่าถ้าเราเชื่อไอสิแบ่งคลิปนี้ออกเป็น อีกคลิปนึงบ่หรือจังได อันนี้ก็คือของที่ได้มาจากพี่กุ้งค่ะ พี่กุ้งตามไปเจออยู่เดอะมอลล์โคราชนะคะ มือนึง พี่กุ้งก็ให้ของมา <laughs> น่ารักน่ารัก อันนี้ของหลานค่ะ หลานพี่กุ้งให้มา อันนี้ก็พวงกุญแจจ้ะ เนี่ยเพิ่นให้มา <laughs> น่ารักน่ารัก <laughs> กระเป๋าใส่หลงใส่เหรียญใส่อย่างก็ได้ <laughs> แล้วก็เพิ่นก็ให้นี่ค่ะ ที่มัดผมก็พอดีเลยไอซื้อชุดของคนเหนือมานำ เอาตัวนี้ไปมัดผมมวยผมได้เนาะค่ะเนาะ แล้วตัวนี้พี่กุ้งก็ให้มาค่ะน่ารักน่ารัก ตัวนี้มันเป็นนำ ที่แขวนนะคะ เนี่ยค่ะ ซึ่งมันเป็นอีกอย่างที่ไอคิดว่าไออยากสิได้พอดี และไอบ่ได้ซื้อเองเนาะไอได้ของฝากมาก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณพี่กุ้งหลายๆจ้ะ <laughs> พี่กุ้งเพิ่นก็ไปเที่ยวเชียงใหม่คือกันเด้ แต่ว่าเพิ่นไปหลังไอบ่หรือเพิ่นไปก่อนไอนี่แหละไอบ่แน่ใจ ฮัลโหลเบอร์ของฝากก็สิแบบมีแต่ของ ชำร่วย แล้วก็เดี๋ยว ตัวนี้ก็คือเป็นกระเป๋าสีแดงค่ะ จากพี่ต๊อกเด้อค่ะเด้อ ตัวนี้พี่ต๊อกให้มา นี่จ้ะ นี่จ้ะ น่ารักน่ารักค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ น่ารักดีจ้ะ <laughs> น่ารักคือพี่ต๊อกเลยบอก ขอบคุณพี่ต๊อกหลายๆจ้า แล้วก็ ของกินมีอย่างอีก อันนี้เป็น ตัวนี้เป็นของกินที่น้าสาวฝากมาค่ะ เป็น ขี้เหล็กแห้งนะคะ ขี้เหล็กตากแห้งได้มา2แพ็คค่ะ เพิ่นไปเด็ดขี้เหล็กยอดอ่อนๆเลยค่ะ เอามาตากให้เนาะค่ะเนาะ ตัวนี้นะคะขี้เหล็ก เดี๋ยวนะไอซิไว้นี่ แล้วก็ไอได้มาพริกแห้งมา2ถุงค่ะ มักพริกแห้งค่ะ อันนี้รู้สึกว่าคุณแม่จะซื้อมาจากชัยภูมินะคะเนาะ ซื้อมาจากบ้านนั้น ที่ตอนที่ไปเยี่ยมบ้านน้องสะใภ้นะคะ เพิ่นซื้อมาหลายอยู่ค่ะ เพิ่นซื้อพริกแห้งมา2หรือ3โลนี่แหละ แต่ว่าไอก็บอกแม่ว่าเอานิดเดียว ก็ได้มา2ถุงนี่แหละ กินได้นานค่ะ แล้วก็ อันนี้มาถึงของกินค่ะ อันนี้คือ ของที่พี่ไพนะคะ เอามาฝาก พี่ไพนะถือของมาฝากจากฉะเชิงเทราพี่ไพเพิ่นอยู่กรุงเทพนะคะ แต่ว่ามื้อที่เพิ่นจะมาหาไอเนี่ย เพิ่นไปฉะเชิงเทรานะคะเนาะ เพิ่นละซื้อของกินมา แต่ของกินที่พี่ไพถือมาให้เอามาได้บ่เมิดเพราะว่ามันจะมีปลากดตากแห้งนะมันจะเป็นถุงที่แบบ พองๆใหญ่ๆหน่อยเพราะปลามันตัวใหญ่เนาะมันเอามาบ่ได้บ่มีหม่องใส่เลยค่ะบ่มีที่ยัดลงเลยว่าเถาะ นะคะไอก็เลยพยายามเอาของที่มันเป็นแบนๆที่แบบเราสามารถที่ยัดลงไปได้แบบนี้ ก็เลยได้เป็นน้ำตาลปึกค่ะ น้ำตาลปึกเนาะตัวนี้ก็คือเป็นน้ำตาลก้อน แล้วตัวนี้ก็คือกะละแมจ้ะ อัน กะละแมสรุปแล้วไอเอามาด้วยค่ะพี่ไพกะละแมนะไอถือมานำเพราะไอมักขนม แล้ววันนี้โบแมนว่าไอบ่มักปลาแห้งนะพี่ไพแต่ว่ามันปลาแห้งนะพี่ไพก็ฮู้ว่าถุงมันใหญ่ขนาดนี้ แล้วไอบ่มีหม่องใส่เลยกระเป๋าเต็มเมิดแล้วก็ น้ำหนักเกินนะคะตอนที่เอาไปเช็คอินน้ำหนักเกิน แต่คนที่เช็คอินนะเขาใจดีค่ะ มันเกินไปประมาณบ่ฮอดกิโลค่ะ แต่ละใบอ่ะ ก็เลยบอกเออโชคดีเพิ่นกะยิ้มยิ้มนะคะไอก็เลยบอกเพิ่นว่า อันไอนะถือของกินมาหลาย ก็เลยบอกเพิ่น เพิ่นก็เลยยิ้มยิ้มจ้ะเพิ่นก็เข้าใจอยู่เนาะคนไทยมาก็อยากได้ของฝากหลายนะ เดี๋ยวไอมีของที่ซื้อมาอีกเดี๋ยวไอซิให้เบิ่งเนาะแป๊บนึงจ้ะ มาจาก step สุดท้าย step สุดท้ายไอหอบอย่างมา <laughs> อันนี้ก็คือเป็นยาหม่องค่ะ ยาหม่องไอซื้ออยู่ตรงอันดิวตี้ฟรีนะคะ สองขวด เนาะไอว่าเอ๊ะสิให้ผู้ใดหรือให้เจ้าของนี่แหละค่ะลางเทื่อปวดเมื่อยจากเฮ็ดงานก็เอาไว้นวดเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง ตัวนี้ก็คือเป็นกระเป๋าค่ะ กระเป๋าที่ พี่อีทให้มาที่ไอเอิญกระเป๋าเงินล้านนั่นแหละไอมากมากพี่น้อง อันนี้มันเป็นสไตล์ไอเลยอ่ะ ไอสิบอกว่าตั้งแต่ไอเป็นสาวมาจนกระทั่งเรียนมหาวิทยาลัยหรืออย่าง ไอจะเป็นคนที่ชอบกระเป๋าแนวนี้มากๆ สมัยก่อนไอก็สิมี แต่ว่าบ่แม่นของทางภาคเหนือ ไอจะชอบสะพายกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าผ้าที่แบบเป็นผ้าทอมือแบบนี้นะคะฮะแหละเหมาะสมกับหน้าตาไอเลย น่ารักดีค่ะ อันนี้ไอต้องขอบคุณพี่อีทหลาย ๆ เพราะว่า ไอเชื่อว่ามันมีความขลัง มันมีความขลังนะคะ ฮัลโหลเบอร์ไอก็สิเก็บไว้ ตราบนานเท่านานค่ะกระเป๋าตัวนี้ซิไส้นะคะเพราะไอก็ไส้อยู่เมืองไทยนำแล้วก็ อัน กระเป๋าที่พี่ออมให้มาค่ะ พี่ออมตามไอตามมาเจออยู่เดอะมอลล์โคราชนะคะเนาะ พี่ออมก็ซื้อกระเป๋านี้มาฝาก ก็เป็นอีหยังที่เป็นสไตล์ของไอก็คือกัน เพราะว่ามันเป็นอีหยังที่ทำมาจากธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ฮัลโหลเบอร์ <laughs> ไอก็มักมากค่ะ นี่แหละไอก็ใส่มาตลอดตั้งแต่ได้มาก็คือสะพายเนาะค่ะเนาะ ก็คือสะพายให้มันเข้าตามเสื้อผ้าตามโอกาสของไอแต่ว่าไอก็สะพายอยู่ในกรุงเทพไอก็สะพายตัวนี้เด้ แล้วก็ เสื้อผ้าว่าถอมือนั่นพี่อีทกับพี่น้อยนะคะ ตอนไปบ่อสร้างนะ เพิ่นกับพาไปซื้อไออยากได้ชุดที่เป็นชุดไทยๆนะคะ เอาไว้ใส่ไปวัดไปวาเนาะเพราะว่าอายุเฮากันหลายแล้วกับบ่มี บ่เคยใส่ผ้าถุงไอเป็นแม่ยิงที่บ่ใส่ผ้าถุงอะค่ะ ไอก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากสิหัดใส่ผ้าถุงหั้นนะก็เลยได้ผ้าถุงของคนเหนือมาค่ะ ได้เสื้อมาโตนึงค่ะ ได้เสื้อมาโตนึงนะคะเนาะเป็นเสื้อแขนสั้นบ่หรือแขนยาวจำบ่ได้แล้วเด้ เนี่ยค่ะ เอาไว้ใส่ไปวัดเด้ค่ะ เอาไว้ใส่ยามมีงานบุญงานหยังเนาะเนี่ยค่ะ แล้วก็อันผ้าถุงก็สิเป็นแบบว่าแบบป้ายค่ะ ที่มันสิมีสายผูกนะคะ เนี่ยค่ะ ไอ้ก็สิเป็นคนมักสีออกแดงๆชมพูน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวสิมื้อใดมีเวลาว่างๆเดี๋ยวสิลองแต่งให้เบิ่งเนาะตัวนี้ได้มาจากพี่สาวค่ะ เพราะว่าพี่สาวเพิ่นสั่งซื้อออนไลน์เนาะค่ะ เพิ่นซื้อมาหลายเป็นโอ้ยบ่ฮู้จักผืนบ่แม่น20-30ผืนเพิ่นบอก เนี่ยค่ะ เพิ่นก็เลยแบ่งให้โตนึงไอ้ก็เลยได้มาอีกผืนนึงค่ะ ฮัลโหลเบอร์ แล้วก็อันก็หมดส่ำนี้แหละว่าส่วนอันเดอร์เพิ่นก็ได้อันเล่าเสื้อผ้าที่พวกไอซื้อตามเวลาไปเที่ยวก็ซื้อมาเรื่อยๆค่ะ ไอก็ได้ของมาจากเชียงใหม่หลายอยู่ค่ะ ได้กางเกงได้กระโปรง ส่วนอันเดอร์เพิ่นก็ตอนที่เพิ่นไปช็อปอยู่แถวกรุงเทพเพิ่นก็ได้เสื้อผ้ามาอยู่ค่ะ ประมาณ 4-5 โตวเพิ่นว่า ฮัลโหลเบอร์พี่น้องเสื้อของกับที่คนมาก็ได้ส่ำนี้ค่ะบ่ได้ของกินบ่ได้ผักบ่ได้หญ้ามาก็ได้แต่ของแบบนี้กะโอเคแค่นี้กะถือว่าหนักมากแล้วค่ะ น้ำหนักเกิน น้องอีทเพิ่นว่าสิฝากให้พี่ไอเอาครีมมาให้พี่ไอก็บ่มีช่องที่จะใส่ให้เนาะเพราะว่าครีมน้องอีทก็สิหลายกระปุกอยู่พี่ไอก็เลยบอกน้องว่า มันบ่มีหม่องสิไว้ละอีทเอ้ยว่าซั่นขนาดนี้ก็ยังได้เอาของออกตั้งหลายจะเอาให้หลานเมื่อบ้านอยู่โคราชจ้ะเอาของกินอีหยังนะคะออกหมดเลยแล้วก็มันสิมีมะม่วงแช่อิ่มกับมะขามของน้องกุ้งสีเนาะค่ะเนาะให้มาอันนั้นก็คือเพิ่นให้มาตั้งแต่ช่วงที่อยู่โคราชตั้งแต่ตอนเมืองไทยได้ที่สองมันก็เลยต้องแบ่งกันกินนะคะ ก็เลยบ่ได้เอามานำก็เลยเอาไปแจกจ่ายแบ่งกันกินนะคะฮัลโหลเบอร์ก็ขอบคุณน้องกุ้งหลายๆเนาะอันมื้อนั้นที่เราไปเจอกันพี่ไอก็มีความประทับใจ ก็คือประทับใจทุกคนที่ไอเจออยู่เมืองไทยเด้อค่ะเด้อไออาจสิบ่ได้นัดเจอไผเป็นกิจจาลักษณะ เพราะว่าด้วยไอบ่สามารถที่สิ plan เวลาที่เป็นส่วนตัวของเจ้าของได้นะ ก็เลยแบบทุกอย่างมันเป็นไปตามน้ำถ้ามัน match เวลาใดไอก็บอกว่าเออมันเจอกันได้ประมาณนี้สินะคะ ก็คือรอบต่อไปคันเมื่อบ้านกับไอก็อยากสิมีเวลาอยู่กับพ่อกับแม่ให้นานขึ้นเนาะค่ะเนาะก็อันรอบต่อไปก็คือสิมีเวลาอยู่กับพ่อกับแม่ โดนๆพุ่นละค่ะอาจสิแบบว่ามีบ่ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดหลายปานใดเนาะค่ะเนาะแต่ว่ารอบต่อไปนี่ตั้งใจไว้เลยว่าคันเมื่อบ้านเนี่ยสิต้องกลับสกลนครนะคะยังบ่ได้ไปเยี่ยมน้าเลยนะคะบ่ได้ไปเยี่ยมน้าบ่ได้ไปเยี่ยมหมู่ไทยสกลเลยค่ะ โอเคไอ้ก็ขอฝากคลิปไว้ส่ำนี้นะคะอาจสิยาวไปจักหน่อยนึงก็ขออภัยหลายๆสวัสดีจ้า จังพ้อกันใหม่บ๊ายบายจ้า ขออภัยด้วยค่ะครัวฮก <laughs> ของฝากชิ้นสุดท้าย <laughs> ลืมรีวิวให้นี่ก็คือผ้าพันคอที่ได้จากน้องแอนนะคะเนี่ย เขาให้มานะคะเจอกันวันนั้น สวยค่ะสีสวยสีสุภาพสุภาพนะคะ แล้วก็มันนุ่มมากเลย ขอบคุณมากๆเลยพี่ไอชอบมากจากน้องแอนขอบคุณมากนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะโอ้ได้แต่ของฝากมารอบนี้สุขใจมาก <laughs> ไปละบ๊ายบาย